มาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยรับรวงครับพี่น้อง เบิ่งสภาพนาข้าวผม อาจจะมีหญ้าแหน่นะครับ ผมบ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเลย ปล่อยธรรมชาติ สารเคมีที่ใส่ก็คือปุ๋ยเท่านั้นครับ ฆ่าหญ้าฆ่าแมลงบ่มีเลย การแตกกอถือว่าดีอยู่ น้ำก็ยังไหลครับพี่น้อง พู้น เฮ็ดจั่งใดได้อะ มีไหลเข้าไหลออกครับ ฝั่งพู้นก็สิไหลออก คันท่าไปอีกก็ย้านบ่ได้ใส่พอเทื่อนะ เบิ่งกอข้าวครับ กำลังกลมแล้ว กลมได้บ่เต็มที่ปานใด มีกลมมีแบนแหน่ ใบสีตรงดี เบิ่งลักษณะใบแล้ว มันพร้อมที่สิรับปุ๋ยแล้วครับ ผมว่า ที่เขาว่าคลื่นใบข้าวอะนะ จากที่เบิ่งก็คลื่น คลื่นยังบ่แรงปานใดครับ แต่ว่าผมบ่อยากรอไปมากกว่านี้ ย้านน้ำมันมาอีกรอบหนึ่งสิบ่ได้ใส่ ไผละมาเฮ็ดหยังคือหมุนแท้ เฮ้ย อิหยัง นกบ่ นกมันเฮ็ดแรงปานนี้อยู่บ่ คนคักคักปานนี้ สงสัยใส่เบ็ด ปลาลากเข้ามาแท้เลย เบิ่งครับการแตกกอ อู้ นี่ลำใหญ่เว้ย กลมคูรูแล้ว นี่หม้องใดมันสมบูรณ์มันก็สิกลมจั่งซี้ครับ นี่ ใบเหยียดตรง โอเค นาไร่หนึ่งผมใส่ ยี่สิบโลครับ โอเคครับ ติดตามชมอีกรอบหนึ่งก็คือตอนออกฮวงนะครับพี่น้อง ผมต้องไปทำการใส่ปุ๋ยก่อน สวัสดีครับ